Affirmation Self Love ฉันรักตัวเอง ฉันคือพลังแห่งความรัก สั่งจิตเพิ่มพลังความรักตัวเอง เพราะการประสบความสำเร็จจำเป็นมากที่คุณจะต้องรักตัวเอง เห็นคุณค่าภายในตัวเอง เมื่อเราเห็นคุณค่าตัวเองแล้ว เมื่อเรารักตัวเองได้มากพอแล้ว เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราเสมอ จงอนุญาตให้คำยืนยันนี้เข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ด้วยความรักและความจริงใจ และความไร้ขีดจำกัดของจิตใต้สำนึก จะโอบรับเอาคำยืนยันนี้ ตอนนี้ตัวของคุณ จิตใจของคุณ อยู่ที่ชายหาดสีขาว มองไปข้างหน้า เห็นทะเลกว้างขวางใหญ่ น้ำสีเขียว และแน่นอน คุณกำลังมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นนกเต็มท้องฟ้าไปหมด ท้องฟ้าสีฟ้า รู้สึกถึงลมที่พัดไปที่แก้มของคุณ รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกเบาสบาย รู้สึกเป็นอิสระ คุณเป็นอิสระจากทุกสิ่ง คุณรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย และไร้กังวลอย่างที่สุด อนุญาตให้ความผ่อนคลายนี้ ได้เปิดรับคำยืนยันที่บริสุทธิ์ ฉันดึงดูดความรัก และฉันเปล่งประกายความรัก ฉันคือแสงสว่างในตัวเอง ฉันแข็งแกร่ง กล้าหาญ และสวยงามทั้งภายในและภายนอก ฉันแข็งแกร่ง กล้าหาญและสวยงาม ทั้งภายในและภายนอก ฉันกำลังปลดปล่อยความกลัว ความกังวล และกำลังโอบรับสิ่งดีจากอนาคตของฉัน ฉันกำลังปลดปล่อยความกลัว ความกังวล ความเครียด และกำลังโอบรับอนาคตของฉัน ฉันให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต ฉันเรียนรู้และเติบโตขึ้นทุกวัน และฉันเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของตัวฉันเอง ฉันยกโทษให้กับตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีตของฉัน ฉันเติบโตอย่างกล้าหาญขึ้นทุกวัน ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการเรียนรู้ การตระหนักรู้ และความอุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งฉันรักตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องรักคนอื่นให้มากเท่านั้น ฉันรักตัวเอง ฉันไว้ใจตัวเองที่สุด ฉันศรัทธาตัวเองที่สุด ฉันตระหนักรู้ในคุณค่าของฉัน ฉันตระหนักรู้ในความดีพอของฉัน ยิ่งฉันรักตัวเองเท่าไหร่ ยิ่งต้องให้ความรักกับคนอื่นมากเท่านั้น ฉันดีพอที่จะมีความรักที่ดี ฉันดีพอ ฉันดีพอ ฉันเติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยพลังแห่งความรัก ฉันกลายเป็นตัวตนที่ดีที่สุดของฉัน ฉันหวังว่าฉันเติบโตด้วยพลังแห่งความรักอย่างล้นเปี่ยม ฉันมีพัฒนาการอย่างที่สุด ฉันมีศักยภาพในตัวเอง ฉันภูมิใจและเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว ฉันยอมรับในตัวเอง ฉันยอมรับความรักของฉัน มันคือความรักเพื่อตัวฉันเอง ฉันยอมรับตัวเองตรงที่ยืนอยู่ตรงหน้า ฉันยอมรับตัวเองในอดีต ในปัจจุบัน และในอนาคตข้างหน้า ในตอนนี้ฉันอยู่กับปัจจุบัน ฉันรักตัวเองมากพอ ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ฉันยอมรับในตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันยอมรับความรักเพื่อตัวเอง เพื่อการไปต่อของฉัน ฉันยอมรับตัวเองอย่างถึงที่สุด ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็นในตอนนี้ ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันมีในตอนนี้ ฉันยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันเห็นความรักในร่างกายของฉัน ฉันเห็นความรักโอบล้อมร่างกายของฉัน ฉันยอมรับความรักของฉัน ให้โอบกอดร่างกายของฉัน ให้สุขภาพแข็งแรง มั่นคง มีกำลังและทรงพลัง ฉันยอมรับร่างกายของฉัน อย่างที่มันเป็น ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความกังวลทั้งหมด เกี่ยวกับร่างกายของฉันออกไป ฉันยอมรับร่างกายของฉัน ฉันยอมรับความเหลือเฟือ ฉันยอมรับพละกำลังและความแข็งแรงเข้าสู่ร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันยอมรับร่างกายของฉัน อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ ฉันยอมรับตัวเอง ฉันจะไม่ปล่อยให้จิตใจของฉัน โต้แย้งกับร่างกายของฉันอีกต่อไป ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับร่างกายและจิตใจของฉัน ฉันอยู่อย่างสงบสุขกับที่ที่ฉันอยู่ ฉันมีความสงบสุข กับสิ่งที่ฉันเป็น ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันมี ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันอุดมสมบูรณ์ ฉันสมบูรณ์แบบ ในแบบที่ฉันเป็น ฉันเป็นตัวของตัวเองอย่างที่ฉันอยากเป็น ฉันสร้างความรักด้วยตัวของฉันเอง ฉันเห็นพลังความรักของตัวฉันเอง ฉันสงบสุขกับที่ที่ฉันอยู่ ฉันสงบสุขกับที่ที่ฉันเป็น ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันมี ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักตัวฉัน ฉันจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ฉันสมบูรณ์แบบอย่างที่ฉันเป็น ฉันอุดมสมบูรณ์อย่างที่ฉันอยากจะมี ฉันสร้างความรักด้วยตัวของฉันเอง ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น มากขึ้น ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเองที่สุด ฉันผ่อนคลาย ฉันสงบสุข ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากที่สุด และรักมากขึ้นทุกวัน ฉันศรัทธาตัวเอง ฉันไว้ใจตัวเอง ฉันเปิดให้ตัวเองเห็นมุมมองใหม่ในชีวิต ฉันละทิ้งความเชื่อในอดีต ฉันไม่รับใช้ความคิดในอดีตอีกต่อไป เพราะฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเป็นผู้ตระหนักรู้กับตัวเอง ฉันสมควรได้รับความรักที่บริสุทธิ์ ที่มีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยม และเปิดกว้าง ฉันสมควรได้รับความรักที่บริสุทธิ์ การได้เห็นตัวเองในมุมมองใหม่ ทำให้ฉันมีความเชื่อใหม่ที่สมบูรณ์แบบ ฉันรักตัวเองมากมาย ฉันรักตัวเองมากพอ ฉันสมควรได้รับความรักที่บริสุทธิ์ ความรักของฉันคือสิ่งสำคัญ ฉันคู่ควรกับความรักที่บริสุทธิ์ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีงาม ความรักของฉันเอง คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ฉันคู่ควรกับความรัก ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักทุกอย่างที่ฉันเป็น ฉันรักทุกอย่างที่ฉันมี และทุกสิ่งที่ทำเพื่อฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันสมบูรณ์แบบ และฉันรักตัวเอง ฉันเป็นตัวของตัวเองก็เพียงพอแล้วที่จะมีความสุข ฉันเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ฉันเป็นอิสระจากความคิด ฉันไม่ใช่ความคิดของฉัน แต่ฉันเป็นฉันต่างหากที่ฉันรักตัวเอง ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันรักครอบครัวของฉัน ฉันรักทุกสรรพสิ่งในชีวิตของฉัน และที่สุดแล้วฉันรักตัวเองมากที่สุด และทั้งหมดนั้นฉันทำเพราะฉันรักตัวเอง ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ความไม่สมบูรณ์ของฉันคือสิ่งที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้และกลายเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ ฉันแค่เป็นตัวของตัวเองก็พอ วันนี้ฉันเลือกความรักที่ดีที่สุดให้กับฉัน ฉันรู้สึกถึงความรักของตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลา ฉันเลือกที่จะรักตัวเอง วันนี้ฉันเลือกที่จะรักตัวเองและรู้สึกถึงความรักได้ทุกที่ทุกเวลา ฉันเลือกที่จะให้ความรักหล่อเลี้ยงจิตใจของฉัน หล่อเลี้ยงร่างกายของฉัน ทุกอวัยวะในร่างกายฉัน จึงมีความรักกันเป็นมิตรทำงานอย่างสมบูรณ์แบบ ความรักเข้าถึงทุกเซลล์ประสาทของฉัน ความรักเข้าถึงทุกอวัยวะของฉัน ความรักไม่จำกัด ความรักหลั่งไหลมาหาฉันเสมอ ความรักเข้าถึงฉันได้ตลอดเวลา ฉันรักตัวเองแบบไม่มีเงื่อนไข ฉันรักตัวเองแบบไม่มีข้อจำกัด ฉันเชื่อและไว้ใจในตัวเอง ฉันดีพอแล้วที่จะมีความรักที่ดีที่สุด ฉันรักตัวเอง ฉันมีความเมตตา ฉันมีความเอื้อเฟื้อ ฉันมีศักยภาพ ฉันมีความสมบูรณ์แบบ ฉันส่องประกายเหมือนเพชร ฉันส่องสว่างและเปล่งประกาย ฉันสวยและฉันดีพอ ฉันมีเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใคร ฉันรักในสิ่งที่ฉันมี ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปล่งประกายดั่งเพชร ฉันสวยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ฉันรักตัวเอง ฉันรักเอกลักษณ์ของฉัน ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเองมาก และฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ ฉันรักตัวเอง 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 ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันคือพลังแห่งความรัก ฉันโอบรับความรักไว้ในร่างกาย ฉันคิดเชิงบวก ฉันมีความรัก ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันดึงดูดความรัก ฉันเปล่งประกายความรักอยู่เสมอ ฉันมีเสน่ห์ ใครๆก็อยากเข้าหาฉัน ใครๆก็อยากซื้อสินค้ากับฉัน ใครๆก็อยากเจรจาธุรกิจกับฉัน ใครๆก็อยากอุดหนุนสินค้าและบริการของฉัน ใครๆก็อยากเป็นมิตรกับฉัน ฉันดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาหาตัวฉัน เพราะฉันคือพลังแห่งความรัก ฉันเปล่งประกายความรัก ฉันแข็งแกร่ง ฉันกล้าหาญ ฉันสวยงามทั้งภายในและภายนอก ฉันแข็งแกร่ง ฉันกล้าหาญ ฉันสวยงามทั้งภายในและภายนอก ฉันเต็มใจที่จะปลดปล่อยความกลัว ความกังวล ความเครียดออกไป และให้พลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์เข้าทดแทน ทุกเซลล์ประสาท ทุกอวัยวะของฉัน ฉันโอบกอดตัวเองด้วยความรัก ฉันยกโทษให้กับตัวเองในอดีต ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันตระหนักรู้และเติบโตขึ้นทุกวัน ฉันได้เรียนรู้แล้วกับชีวิตของฉันที่ผ่านมา ฉันยกระดับมาตรฐานตัวเอง จากสิ่งที่ฉันเรียนรู้ ฉันเติบโตขึ้นทุกๆวัน ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของฉัน เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ และความรัก ความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความรัก ฉันคือพลังแห่งความรัก ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความเหลือเฟือ ฉันคือความเหลือเฟือ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และความเจริญรุ่งเรือง ฉันคือความเจริญรุ่งเรือง ฉันรักตัวเองมาก ฉันดีพอ ฉันเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว และมันเพียงพอแล้วที่จะแสดงออก ฉันรักตัวเอง ฉันยอมรับความเป็นตัวเอง ฉันยอมรับความรักที่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายฉัน สู่อวัยวะของฉัน ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันเข้าใจตัวเองอยู่เสมอ ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็นในตอนนี้ ฉันยอมรับความเชื่อของตัวเอง ฉันศรัทธาตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันไว้ใจตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันยอมรับความรักที่บริสุทธิ์ เพื่อที่ตัวเองจะไปต่อสู่ความสำเร็จ ฉันยอมรับตัวเองอย่างที่ฉันเป็นในตอนนี้ ฉันยอมรับตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันไร้ขีดจำกัด ฉันทรงพลังด้วยพลังแห่งความรัก ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ฉันสมบูรณ์แบบอย่างที่ฉันอยากจะเป็น ฉันดีพอในแบบที่ฉันอยากจะเป็น ฉันสร้างความรักได้ด้วยตัวของฉันเอง ฉันเรียนรู้เกี่ยวกับความรักตัวเองมากขึ้น ฉันเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยความรักของตัวเอง ฉันเห็นคุณค่าในตัวเอง ตัวฉันคือพลังแห่งความรักที่ดีที่สุด ไม่จำเป็นต้องหาที่ไหน มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในตัวฉัน ฉันทรงพลังด้วยความรักของฉัน ฉันเรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกๆวัน ฉันเปิดให้ตัวเองเห็นมุมมองแห่งความรักในมุมมองที่กว้างขึ้น เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ฉันรักตัวเองมากขึ้น ฉันรักตัวเองมากขึ้น ฉันคือสิ่งสำคัญที่สุดของตัวเอง ความรักของฉันสำคัญที่สุด ฉันคือคนสำคัญ ฉันคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันรักร่างกายของฉัน ทุกอวัยวะของฉันเต็มไปด้วยความรัก ร่างกายจึงทำงานด้วยความรักและสมบูรณ์แบบ ความเชื่อของฉันก็ทำงานบนความรักที่สมบูรณ์แบบ ความคิดของฉันก็ทำงานบนความรักที่สมบูรณ์แบบ การกระทำของฉันก็แสดงออกไปด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบ ฉันสมบูรณ์แบบในความรัก ฉันมีเอกลักษณ์ในแบบที่ตัวฉันเป็น ฉันเป็นตัวของตัวเองก็เพียงพอแล้วที่จะแสดงออกไป ฉันรู้สึกถึงความรักตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลา ฉันอนุญาตให้ฉันรักตัวเองมากที่สุด วันนี้ฉันเลือกรักตัวเอง ฉันรู้สึกรักตัวเองได้ทุกที่ ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่มีค่ามากที่สุด เพียงรู้สึกถึงความรักตัวเอง ฉันก็อมยิ้มอย่างไม่น่าเชื่อ ความรักที่บริสุทธิ์หลั่งไหลเข้ามาหาฉันเสมอ ความรักเข้าถึงฉันได้ทุกเมื่อ ทุกเวลา ฉันรักตัวเองมากที่สุด ฉันเปล่งประกายราวกับเพชร ฉันเปล่งประกายราวกับแสงดาว ฉันมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร ฉันมีความโดดเด่น ฉันสวยไม่ซ้ำใคร ฉันรักในแบบที่ฉันเป็น ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเปล่งประกายราวกับเพชร ฉันเปล่งประกายราวกับแสงสว่าง ฉันสวย ฉันมีเอกลักษณ์ ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันรักตัวเองมาก ฉันยอมรับในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันโอบรับความเป็นตัวเอง ฉันรักตัวเองมาก ฉันรักตัวเองมาก ฉันโอบกอดตัวเอง ฉันรักตัวเองมาก ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันคือพลังแห่งความรัก ฉันคือพลังแห่งความรัก ฉันเพิ่มพลังความรักให้กับตัวเองแล้วในตอนนี้ ฉันเป็นอิสระทางความคิด ฉันเป็นอิสระจากทุกสิ่ง จากนี้เป็นต้นไป พลังแห่งความรักจะนำพาฉันไปสู่ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความสำเร็จ และความรักที่ดี สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ประตูทุกบานเปิด เพียงเพราะว่า ฉันรักตัวเอง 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 ฉันคือพลังแห่งความรัก ขอบคุณ ขอบคุณ